ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนครับ กะห่างหายไปหลายมือครับพี่น้อง ก็บ่มีหยังหลายดอกก็ย้อนเลยเร่งงานครับ บ่มีเวลาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่ง เร่งงานสิตรุษจีน ก็แล้วๆไปแล้วครับก็มีเวลาแล้วบัดนี้ก็มาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่ง ก็คลิปนี้ก็สิเอาสิบบนครับ เอาหลักสิบบนสองสูตรให้พี่น้องเบิ่ง เป็นสูตรใหม่ เป็นสูตรใหม่ทั้งหมดมันสิเข้าบ่ก็ให้พี่น้องติดตามมึงครับ ทุกอย่างก็เป็นแค่แนวทาง ไม่มีอะไรแน่นอนครับ มีผิดมีถูก เอาฝากคำเตือนจังหน่อยครับพี่น้อง คำเตือน แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณหาตัวเลขที่น่าจะเป็นไปได้ในงวดต่อไปเท่านั้นนะครับ ให้ทุกท่านใช้ดุลพินิจในการรับชม สนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นครับขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการกดติดตามครับขอบคุณครับ วันนี้มาเมืองสูตรกันครับ สูตรแรก <coughs> ก็ใส่ หลักพัน บวกหลักหน่วยบน นี่ครับผมเขียนไว้แล้ว สูตรนี้ บวกกันได้เท่าใดก็บวกสอง งวดแรกก็ เจ็ดบวกหนึ่งก็ได้แปดครับได้แปด แปดบวกสองครับ ได้ศูนย์ ศูนย์บวกสอง ได้สองสองบวกสองได้สี่ สี่บวกสองได้หก นี่ครับให้มันเดินได้หาโต หาหลัก สูตรที่สอง ก็คือใส่แสน บวกหลักสิบบนบวกหลักหน่วยบน ก็เขียนได้ตามนี้ครับหลักแสนหลักสิบหลักหน่วย บวกกันครับ หนึ่งบวกสองได้สามสามบวกสามสามบวกหนึ่งได้สี่ครับ ก็สี่สูตรนี้เดินแต้มเลยครับสี่ ห้าหกเจ็ดแปดให้ได้ห้าหลักครับ งวดนี้มันส้นกันที่ หก หกกับแปด เออหกสี่แปด หกสี่แปด นี่ครับหลักหกหลักสี่ ส้นกันสี่ตัวเอ้ยส้นกันสามตัว แล้วมันออกยังครับ ออกสี่สามครับพี่น้อง สองตัวบนมาสี่สาม ก็เข้าที่สี่ครับ เข้าที่สี่ งวดต่อไปครับ พันบวกหน่วย คือเก้าบวกสาม ได้สิบสอง เอาสองครับ สองบวก <coughs> สองบวกสองได้สี่ สี่บวกสองได้หก หกบวกสองได้แปดแปดบวกสองได้ศูนย์ นี่ครับ สูตรที่สอง แสนบวกสิบบวกหน่วย ก็หกบวก สี่ก็ได้สิบครับ เอาศูนย์ศูนย์บวกสาม ได้สามครับ สามเดินแต้ม สี่ห้าหก เจ็ด ส้นกันที่ตัวใดครับ สองไม่มีครับสองไม่มีมีสี่ครับ มีสี่ หาบ่มี มีหกครับ อ่ะวงกลมกับวงกลม ส้นกันสองตัวครับวันนี้ สี่กับหก แล้วออกอย่างครับอันนี้สองตัวบน สองตัวบน มาที่หกสามครับพี่น้อง หกสาม เข้าที่หกครับ เนี่ยครับ เข้าหลักสิบ งวดต่อไปครับ พันบวกหน่วยคือเจ็ดบวกสาม เจ็ดบวกสามก็ได้ศูนย์ครับ ศูนย์บวกสอง ได้สองสองบวกสองได้สี่ สี่บวกสองได้หกหกบวกสองได้แปด เนี่ยครับสูตรที่หนึ่ง สูตรที่สอง แสนบวกสิบบวกหน่วย คือศูนย์บวกหกก็ได้หกหกบวก สามก็ได้เก้าครับ สูตรนี้เดินแต้มครับเก้าศูนย์หนึ่งสองสาม ชนกันที่ ศูนย์ สอง สี่ หก แปดบ่มีครับ ส้นกันสองตัววันนี้ก็ได้ ออกยังบัดนี้ครับ หกสามไปแล้วออกอะไรเอ่ย ออกศูนย์เก้าครับพี่น้อง ศูนย์เก้า หลักสิบส้นกันศูนย์กับสองก็เข้าที่ศูนย์ครับ งวดต่อไปครับ พันบวกหน่วยคือศูนย์บวกเก้าก็ได้เก้าครับ เก้าบวก สองก็ได้สิบเอ็ดเอาหนึ่ง หนึ่งบวกสองได้สามสามบวกสองได้ห้าห้าบวกสองได้เจ็ด สูตรที่สองแสนบวกสิบบวกหน่วยคือเจ็ดบวกศูนย์บวกเก้า เจ็ดบวกศูนย์ก็ได้เจ็ด เจ็ดบวกเก้า เป็นสิบหกครับเอาหก หกเดินแต้มเจ็ด แปดเก้าศูนย์ ชนกันที่ เก้า เก้า หนึ่ง บ่มีครับ สามบ่มีครับ ห้าบ่มีครับ เจ็ด มีครับมีเจ็ด นี่ครับ งวดนี้ก็ส้นกันที่สองตัวคือกันครับ ชนกันที่สองตัว เราออกยังครับอันนี้ เมื่อชนกัน เจ็ดกับเก้า งวดที่แล้วออกที่เจ็ดเก้าครับพี่น้อง เจ็ดเก้า มาทั้งสองตัวเลย แต่มันเป็นหลักสิบคือเจ็ดครับ เข้าที่เจ็ด บัดนี้มางวดวันที่ หนึ่งเดือนสอง สองห้าหกแปด สูตรที่หนึ่ง คือพันบวกหน่วย ก็คือเจ็ดบวกเก้า ก็ได้สิบหกครับ เอาหก หกบวกสอง ได้แปด แปดบวกสองได้ศูนย์ ศูนย์บวกสองได้สองสองบวกสองได้สี่ สูตรที่หนึ่ง สูตรที่สอง แสนสิบหน่วย คือแปดบวกเจ็ด ก็ได้สิบห้าครับเอาห้า ห้าบวกเก้า ได้สิบสี่ เอาสี่สี่เดือนแต้มห้าหกเจ็ดแปด งวดนี้ล่อผลครับ ชนกันที่ หก แปด ศูนย์บ่มีสองบ่มี มีสี่งวดนี้ชนกันสามตัวครับพี่น้อง ชนกันสามตัว หลักสิบ ชน หก แปด สี่ บัดนี้ ก็สิเอาไปจับกับหลักหลักหน่วยครับ เฮ็ดให้เรียบร้อยไปเลยจับคู่กันไปเลย หลักหน่วยก็ใส่สูตรเก่าครับ มันยังเดินอยู่ หลักหลักหน่วยยังเดิน ก็ใส่ <coughs> นี่ครับหลักหน่วย งวดที่แล้วหลักหน่วย คือหลักแสนบวกหลักสิบ มันก็ได้เจ็ดบวกศูนย์ก็ได้เจ็ดครับเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่ง ก็เข้าที่เก้าครับ แต่ว่าหลักสิบมันมันพลาด มันได้แปดศูนย์สอง มันบ่เข้า งวดนี้ก็ลองมึงครับเพื่อมันถือเพื่อมันเข้าให้ หลักแสน บวกหลักสิบ คือสูตร งวดนี้ หลักแสนคือแปด หลักแสนคือแปด บวกหลักสิบ คือเจ็ด แปดบวกเจ็ดเป็นสิบห้าเอาห้า ห้าเดินแต้มเป็นหก เจ็ด แปด เก้า นี่ครับ เดินแต้มให้มันได้หาหลัก หลักหน่วยครับ หน่วย จับคู่ครับ จับคู่ไปเลย หก หกห้า หกหก หกเจ็ด หกแปด หกเก้า แปดห้า แปดหก แปดเจ็ด แปดแปด แปดเก้า สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า เด่นบน เด่นบนงวดนี้ได้ ห้าหกเจ็ด ห้าหกเจ็ด เอาห้าหกเจ็ด มาตัดครับ ห้าหกเจ็ด ห้า หก
พอมันลงได้มันเห็นเราโวยวายมันจะทำ
เจ็ด เนี่ยครับ
มีน้ำมูกอาแหวะ ย่าแหวะ
เดี๋ยวเด่นตัวนี้เดี๋ยวผมลงให้มึง เดี๋ยวผมลงให้มึง เสร็จจากคลิปนี้แล้วเดี๋ยวลงให้มึง บัดนี้ก็เอาสูตร สูตรนี้มาตัดครับพี่น้อง สูตรประจำของผมนี่แหละ สิพิจิถือกระสร้างมันก็ใส่ตลอด งวดที่แล้วก็เข้าบนอยู่เด้ครับ แต่ว่ามันมันตัดบ่ได้มัน ไปใส่ซ้ำบัดยามสิใส่บ่เห็นเด้ อืม เดี๋ยวครับ สูตรหลักสิบบวกหลักร้อยนี่แหละครับ สูตรหลักสิบบวกหลักร้อย
ไม่ยอมเป็นยายไม่ยอมเป็นป้าใช่ไหม พี่บุ๋ม แต่วันนี้พี่บุ๋มมาเร็วอ่ะพี่บุ๋มมาเร็ว
อ๋อ ผมจำได้อยู่ มันได้ มันได้หนึ่ง ศูนย์เจ็ดครับ สงสัยผมลืมหยิบมานำ มันได้หนึ่งศูนย์เจ็ด คือใส่หลักร้อยบวกหลักหลักสิบ งวดนี้มันก็ได้สิบสี่ครับคือเจ็ดบวกเจ็ดได้สิบสี่กับเมืองล็อกสี่ล็อกสี่ก็คือหนึ่งศูนย์เจ็ดนี่แหละครับผมจำได้อยู่ หนึ่งศูนย์เจ็ด สิเอามาตัดตัวนี้มันบ่มีหนึ่งกับบ่มีครับศูนย์กับบ่มีครับมีเจ็ด ตัวเดียวก็คือหกเจ็ดแปดเจ็ดสี่เจ็ดครับ ก็สิตัดออกมาให้พี่น้องคือสามชุดนี้ หกเจ็ดแปดเจ็ดสี่เจ็ด หกเจ็ด แปดเจ็ด สี่เจ็ด เอา แล้วถ้าเอา เอา เอาศูนย์สามหกคือแต้มสูง สูตรแต้มสูง งวดนี้มันก็ได้ศูนย์สามหก
เสือกับอะไรกับพื้น
ได้ศูนย์สามหก ถ้าเอามาตัด ศูนย์ก็บ่มี สามก็บ่มี มีหกตัวเดียวคือหกเจ็ด แต่ว่าผมสิบ่วงให้ ผมสิให้ไปทั้งสามสุดเลยครับพี่น้อง
เคี้ยวอะไรอะหนู
มาก็มาบ่มาก็ สู้กันไหม
ต้องเอานิ้วสอดลงแน่เลย ข้างบน อ่ะยิงฟัน
แต่ว่าผมก็สิเน้นให้นี่แหละหกเจ็ด
ยี่
เอาหกเจ็ด
เออ เหงา อ่ะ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  เออ อ่ะเอ้ยเป็นข้าวโพดใหญ่แล้วนะเราอ่ะ ใช่ซิลิโคนซิลิโคนที่มันสม ฟัน หมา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 
งวดวันที่หนึ่ง เดือนสอง
ดูดู
หกแปด
ดู มาดึง มือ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 
และบ่มักถ้าบ่มักตามผมก็
แรงนะ
เอาในสูตรใหญ่มันนี่ครับพี่น้องมิดเด่นแม่นๆก็มาตัดเอา นะครับคลิปนี้ก็ฝากไว้สักนี้หวังว่าสิมีโชคมีลาภกันครับ คลิปนี้สวัสดีครับ